สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีกุมภ์สำหรับเดือนสิงหาคม 2568 กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตสร้างสรรค์ยิ่งขึ้นสำหรับลัคนาราศีกุมภ์ตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ชาวกุมเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือ ความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นอิสระ และความมุ่งมั่นในการเปลี่ยนแปลงเพื่อสังคม เหมือนสายน้ำที่ไหลอย่างอิสระ และนำพาการเปลี่ยนแปลง วันนี้เราจะมาดูกันว่า ราศีกุมในเดือนสิงหาคม 2568 จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนสิงหาคม 2568 ดาวยูเรนัส ดาวประจำราศีกุม จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ และการเปลี่ยนแปลง ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์รู้สึกถึงพลังแห่งนวัตกรรม และการทำสิ่งที่แตกต่าง นอกจากนี้ดาวพฤหัสในราศีมิถุน จะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสาร และการสร้างเครือข่าย แต่ระวังความใจร้อนหรือความคิดที่ล้ำหน้าเกินไป ที่อาจทำให้คนอื่นตามไม่ทันในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 28-30 สิงหาคม ดวงจันทร์ในราศีเมษจะช่วยให้คุณนำไอเดียสร้างสรรค์มาปรับใช้ได้อย่างลงตัวค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์มีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม เช่น การพัฒนาไอเดียใหม่ การค้าขายที่เน้นความแตกต่าง หรือการลงทุนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เหมือนสายน้ำที่ไหลนำโอกาสใหม่ๆมาให้ แต่ระวังค่าใช้จ่ายจากการทดลอง หรือการลงทุนที่ยังไม่ชัดเจนในช่วงต้นเดือน แนะนำให้วางแผนการเงินให้รอบคอบ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 18-20 สิงหาคม ซึ่งเหมาะกับการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับโอกาสที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะได้แสดงความสามารถด้านความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานเพื่อสังคม คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ไอเดียใหม่ เช่น การพัฒนาโปรเจกต์ที่ล้ำสมัย การค้าขายที่เน้นความแตกต่าง หรือการทำงานที่เกี่ยวข้องกับชุมชน เหมือนสายน้ำที่ไหลเชื่อมโยงผู้คน แต่ระวังความคิดที่ล้ำหน้าเกินไป ที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานในช่วงต้นเดือน แนะนำให้สื่อสารอย่างชัดเจน และปรับไอเดียให้เหมาะสมกับบริบทค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 28-30 สิงหาคม เหมาะกับการนำเสนอไอเดีย หรือเริ่มโปรเจกต์ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงค่ะสำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีกุมภ์ มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมหรือชุมชน เช่น งานอาสาสมัคร งานเทคโนโลยี หรือการพบปะในช่วงปลายเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นอิสระของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมสำรวจโลกใหม่ด้วยกัน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความตื่นเต้นจากการแบ่งปันไอเดีย และการทำสิ่งที่แตกต่างร่วมกัน แต่ระวังความต้องการอิสระที่มากเกินไป ที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 28 สิงหาคม เหมาะกับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่สร้างแรงบันดาลใจ เช่น เข้าร่วมงานชุมชน หรือลองอะไรใหม่ๆด้วยกัน ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องระวังความเครียดจากความคิดที่ล้ำหน้า หรือการทำงานหนักเกินไป โดยเฉพาะอาการปวดขา หรือปัญหาเกี่ยวกับระบบหมุนเวียน แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่น การนั่งสมาธิ หรือการฟังเพลงที่ให้ความรู้สึกสงบค่ะ สำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่ช่วยกระตุ้นพลัง เช่น การเต้น หรือการเดินเร็ว เพื่อรักษาความสมดุลและเติมพลังให้ตัวเองค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 27-29 สิงหาคม เหมาะกับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่สนุกและสร้างสรรค์ค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินอเมทิส หรือเครื่องประดับสีเงิน เพื่อเสริมความคิดสร้างสรรค์และความเป็นอิสระ สีนำโชคคือสีเงินและสีฟ้าอ่อน ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกมีพลัง เหมือนสายน้ำที่ไหลอย่างอิสระ เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีฟ้าอ่อนในวันที่ต้องนำเสนอไอเดีย หรือพบปะผู้คนเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับนวัตกรรมหรือชุมชน เช่น บริจาคอุปกรณ์เทคโนโลยี สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับการพัฒนาสังคม หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง เพราะดาวยูเรนัส สนับสนุนความคิดสร้างสรรค์และการเปลี่ยนแปลงค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีเงินในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ 6 สิงหาคม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ วางของตกแต่งสีเงิน หรือภาพที่เกี่ยวข้องกับนวัตกรรมไว้ในบ้าน หรือที่ทำงานเพื่อรับพลังแห่งความสร้างสรรค์ค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ จะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม เช่น การได้งานที่เน้นความแตกต่าง การค้าขายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่สร้างการเปลี่ยนแปลง เห็นเหมือนสายน้ำที่ไหลนำโอกาสใหม่ๆมาให้ วันที่ 28-30 สิงหาคม เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภพุ่งแรง อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากเครือข่าย เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่น นำเสนอไอเดียล้ำสมัย หรือสร้างเครือข่ายใหม่ ในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้ คือ 5 11 และ 17 เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์และโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เรื่องเบอร์ที่มีเลข 11 หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข 5 ค่ะ สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีกุม เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ และความเป็นอิสระให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความใจร้อนหรือความคิดที่ล้ำหน้าเกินไปทำให้เสียโอกาส ดาวยูเรนัสจะช่วยให้คุณสำเร็จถ้าคุณกล้าทำสิ่งที่แตกต่าง และสร้างการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่าค่ะ มนต์จันทราแนะนำจงเป็นสายน้ำที่ไหลอย่างอิสระ แต่รู้จักนำพาการเปลี่ยนแปลงที่สร้างประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับดวงชะตาลัคนาราศีกุมในเดือนสิงหาคม 2568 หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ